ไปไหน
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
นิดนึง ท้องหูมันติดอะไรพี่ลองถอดมาหน่อยดิ อ่ะคุณก๊อตข่าววันนี้ก็ไงตามมาคุมเหรอคะไง
อ๋อไม่ครับวันนี้จริงๆแล้วตั้งใจมา เขาเรียกอะไรมาเอาของเฉยๆ <laughs> แล้วก็แวะมาธุระนิดหน่อยครับ
หรือมาเปิดตัว
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นครับผมยัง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 เป็นต้องเป็นเพื่อนกัน
อุ้ย
<laughs>
ใช่หรือเปล่า
ใช
ตอนที่แม่บุ๋มเดินเข้ามาแม่บุ๋มไม่ได้บอกแบบนี้นะคะ
่ ไม่เราต้องตอบแบบดาราไง
<laughs> นี่ซ้อมมาแล้วเหรอคะแม่แม่บุ๋มเตรียมมาว่าให้ตอบว่าเพื่อนกันเหรอคะ
ซ้อมแล้ว
<laughs> อ๋อเป็นเพื่อนกันครับ
อ้าวเมื่อกี้ตอนที่แม่บุ๋มเขาแนะนำมาเขาไม่เห็นพูดอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่ใช่แอร์แอร์แอร์ออมแล้วออมแล้ว
อ้าวตอนที่แม่บุ๋มเดินเข้ามาเขาบอกว่าอ้าวนี่แฟนพี่อ่ะพี่ก็ไม่เห็นพี่ก๊อตก็ไม่เห็นพูดเลยเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่า แสดงว่าได dialogue ผิดกันนะฮะไปหยิบของคนอื่นมาผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อแล้วบอก ทำไมพี่เล่นตัวกับแม่บุ๋มอีกอ่ะ
ไม่
แม่บุ๋มหนูสัมภาษณ์เองเลยนะ เออเจอกันนานหรือยังคะ
เจอตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับตอนนั้นคืออ่าเขาเป็นพิธีกรแล้วก็เราเป็นแขกรับเชิญอะไรเงี้ยก็คุยกันเป็นเพื่อนมาสักโอ้ยหลายหลายปีแล้วนะ
ค่ะแล้วคุยแบบไม่เพื่อนตอนไหนเอ่ย
อ่า แต่ไม่เพื่อนหรอกยังเป็นเพื่อนอยู่
อ้าวก็เมื่อกี้พี่พูดเองอะว่าคุยแบบเป็นเพื่อนมาหลายปีไงหนูก็เลยอยากรู้อะคุยแบบไม่เพื่อนเมื่อไหร่อย่างนี้ไง
อ๋อ คือคุยแบบเป็นเพื่อนเหรอน่าจะอนาคตนะ <laughs> ข้างหลังก็เยี่ยมเลย
เออมีแต่คนแม่บุ๋มเขายังมายืนลุ้นเลยเห็นไหม
อือฮึ
เออชอบตรงไหนของแม่บุ๋มคะ
อ่าเขามีความพิเศษลงตรงที่ว่าเขาเขาเขามีความเป็นอีก moment นึงเขามีความเป็นเด็ก
โอ้
ใช่ในสายตาของคนอื่นเป็นแบบคนเก่งนู่นนี่นั่นอ่ะอีกอีก moment หนึ่งของเขาคือเป็นมีความเป็นเด็กเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรแบบเป็นทุกอย่างได้นะฮะ
คือ รวมไว้เลยเป็นสาวสตรองด้วยแล้วก็มีความเป็นเด็ก
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาอ้อนพี่บ่อยไหม
ค่อนข้างนะฮะ
เอ้ย แม่อยากรู้เขาอ้อนยังไงเขาอ้อนยังไงคุณพี่
มันหลาย moment อ่ะอย่างนี้ต้องต้องต้องทำให้ดูไหม
ไม่เอาแม่พี่อ้าว
<laughs> อ๋อไม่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 
ก็ไม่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 เหรอ
มีบ้างครับก็คืออารมณ์แบบอยู่อยู่อยู่ด้วยกันนะเขาทานข้าวกันอะไรก็ก็มี moment แบบอ้อนมีอะไรบ้าง
เหรอปกติแม่บุ๋มทำอาหารให้ทานมีมุมแบบแม่ศรีเรือนอันเนี้ยน้องไม่เคยเห็นแม่บุ๋มเป็นอย่างนั้นไงก็เลยอยากถามพี่ก๊อตไง
ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่
โอ้ย เขาเป็นแม่บุ๋ม
<laughs> ก็ ก็ยังเป็นแบบนั้นเลยแอบเป็นด้วยเหรอ
แอมไม่เป็นไงแอมไม่ทำอาหารไงก็เลยอยากรู้เออแม่แม่บุ๋มทำไหม
ไม่ครับอย่างมากก็ต้มมาม่า
อ๋อ
ครับ
ต้องมาม่าให้กิน
อาหารหลัก
แล้วเมื่อไหร่เปิดตัวคะพี่ก๊อต
เออ สักระยะหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า
อ่า
อืม ให้มันผ่านวาเลนไทน์ก่อนมะ
เฮ้ย เขาต้องมี moment ขอแม่ แต่เป็นวาเลนไทน์แน่เลยอ่ะ
ไม่มี
จะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมอ๋อหนูพูดไปหมดแล้ว
อืมแอบสรุปไปแล้ว ไม่หรอกว่าทุกอย่างมันมีมันมีเขาเรียกอะไรมี way มี time ของมันอยู่ครับครับก็ดูกันไปสักระยะหนึ่งแต่ว่าอ่าเราก็ตอบเหมือนดาราเนาะ
อืม เออ เออ
ครับก็ก็ก็ประมาณนี้ก่อนครับแอร์
แต่พี่ดูไม่เขินเลยนะพี่ก๊อตพี่ดูแบบว่าเออแบบว่า
โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกเป็นธรรมชาติ
เมื่อเมื่อกี้เปิดหน้าออกมาหล่อมากเลยอะพี่ก๊อต
โอ้ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ เราเปิดไม่ได้เพราะว่าใช่ไหมอยู่อย่างกันอย่างนี้ด้วยห่างกันหนึ่งเมตรหรือยัง
รีบรีบรีบเลยนะรีบไม่เปิดเลยนะเอ
ครับผม
อพี่หวานถามต่อสิ
อาถามมา
เออถามที่ฉันหมดหัวข้อแล้วฉันแซวให้เลย
ถามมา ให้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 คุณพ่อมาถามเลย
จริงๆเขินไหมครับว่าคนแบบจับตามองว่าเป็นแฟนของบุ๋มปนัดดา
อืมไม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นตัวของตัวเองมากกว่า เพราะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือรอบข้างคือสังคมก็คือเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นนะครับก็คือค่อนข้างจะสนิทกันทั้งหมดฉะนั้น เรื่องต่างๆที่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 มันจะเข้ามาในอนาคตน่ะมันก็เป็นเป็นเป็นธรรมชาติของของของคนเราอยู่แล้ว คนเราจะรักชอบพอเป็นเพื่อนเป็นอะไรกัน ผมว่ามันมองว่าเป็นธรรมชาติของเราเหมือนกันเหมือนหนูเนี่ยก็มีแฟนมีอะไรก็เป็นเป็นปกติใช่ไหมเหมือนแอร์เป็นมีแฟนมีอะไรก็เป็นปกติฉะนั้น ความตื่นเต้นของอะไรเราอายุขนาดนี้แล้วไม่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 น่ามีอะไรตื่นเต้นมากครับ
จริงๆคุณโดนเปิดวาร์ปไหมว่าเป็นใครจากไหนมาที่อะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ฮะ คือธรรมชาติของเราทุกคนอะในโลกนี้มันมี มีดีมีเสียอยู่ในตัวอยู่แล้วฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเราแบบไหนคนที่มีผลประโยชน์กับเราเขาก็มองเราดีคนที่แบบเสียผลประโยชน์กับเรามาแล้วเขาก็มองเราไม่ดี มันมีทุกคนเป็นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฉะนั้น ถามว่ากลัวไหมว่าใครจะมา มามองเราไม่ดีเรามองเราดีอะไรไม่ฮะไม่ไม่ขึ้น ผมไม่ไม่ค่อยได้แคร์อะไรมากมายกับกับกับสิ่งที่ใครจะมามองเราว่าดีไม่ดีนะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราความสุขมันอยู่ที่ตัวเราความทุกข์อยู่ที่ตัวเราที่ที่เราจะทำแค่นั้นเองอย่าอย่าอย่า
อายุห่างกันเยอะไหมคะ
อ่าผมเป็นน้องผมสี่สี่ห้าปีฮะสี่ครับ
แต่ก็ดูความเป็นเด็ก
อืมใช่ใช่ใช่ความเป็นความเป็นเด็กอย่างนั้นแหละ
จริงๆไปคลิกกันได้ยังไง
ผมว่า เคมีมันค่อนข้างจะแบบใกล้ใกล้เคียงอย่าอย่าอย่าเรียกว่าตรงดีกว่าใกล้เคียงกันในหลายๆเรื่องส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจเพราะว่าเราทำธุรกิจด้วย ด้วยกันบางตัวมาอะไรเงี้ยครับก็ปรึกษากันมาเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งก็เราก็แบบ อืมเขาก็ไม่ได้มีใครเราก็แบบเอออยู่ว่างๆก็ไม่รู้จะทำไง ใช่ไหม
ก็เลยเป็นแฟนกันเลย
อืมอย่า
เอาก็เมื่อกี้บอกว่าต่างคนต่างโสดไม่มีใครก็เลยครับ
อย่างอย่างอย่างขอขอขอเก็บประเด็นนี้ไว้สักพักหนึ่งก่อน <laughs> ครับขอเก็บประเด็นนี้ก่อนครับ
แต่ว่าวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้มีลุ้น
วาเลนไทน์มีลุ้นไหมหรอ เอาเป็น question mark ไว้ให้ติดตามกันดีกว่าครับ <laughs> เผื่อเผื่อ
เขินเหรอคะจะเรียกว่าแฟน
อืมไม่เขิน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 ครับไม่เขินก็ คำว่าแฟนเหรอ มันนิยามคำว่าแฟนของหนูแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่ะคบกันด้วยยังกันด้วยกัน
อ๋อ คบกันเหรอ เออ
แฟนมันมีได้คนเดียวคุณพี่แต่เพื่อนมันมีได้หลายคน
อืม จริงเหรอโอเคก็
มันก็ไม่รู้สึก special ไง
ตกลงบุ๋ม ปนัดดาคือ
ผมว่าเราคือตอนนี้เป็น special ยังไม่ใช่ special เลยนะ special
ตอบตอบเกรงใจเขาหรือเปล่า
ตอบเกรงใจเขาไหมอ่ะไม่ไม่ฮะไม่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 เกรงใจไม่เกรงใจครับน่าจะน่าจะรอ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 ฟังหลังวาเลนไทน์ดีกว่า
ตกลงเขาเป็นใครนะคะ
เขาเป็น special
แล้วแบบหลังวาเลนไทน์จะเป็นยังไงนะคะคุณพี่
หลังวาเลนไทน์อาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์ โอเคได้ครับขอตัวครับผมครับขอบคุณมากครับ
โอเคเองด้วยนะ พี่ก๊อต พี่ก๊อตเปิดแฟลชเอาไว้พี่ก๊อต
มาเปิดแฟนเหรอ
ใช่
ฮัลโหลค่ะฮะ
เออใช่
ฝั่งหนูแหละ
Sorry ass D J.